สวัสดีครับผมเล่นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าขับLALAMOVE 1 วันนะครับผมจะมีงานเยอะไหมจะได้รายได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้เวลา 8:58 นาทีนะครับผมตอนนี้เราก็เปิดระบบพร้อมรับงานกันแล้วนะครับผมLalamove เนี่ยจะยังเป็นระบบกดรับงานเองอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันว่างานแรกของเราจะกดได้ตอนไหนนะครับผม 9:04 นาทีตอนนี้เราก็กดงานตัวแรกของเราได้แล้วนะครับผมก็ทำการโทรหาลูกค้าแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปรับของกันเลยครับ ตอนนี้ก็มารับงานตัวที่ 4 ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ส่งงานที่ 4 ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เวลา 11:29 นาทีนะครับ เราได้ยอดมา 4 งานกับค่ารอบ 310 บาทนะครับผม เดี๋ยวหากดงานอีกสักงาน 2 งานเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินกันนะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับผม 11:36 นาที ตอนนี้เราก็กดงานที่ 5 ได้แล้วนะครับผม ขอบคุณครับ ออเดอร์ที่ 5 ของเรานะครับ21 กิโลเมตร ไปเดี๋ยวเราไปส่งของกันต่อเลยครับผมกับงานที่ 5 ของเรานะครับ ตอนนี้งานที่5ของเราก็ส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยหน้าตึกแกรมมี่ของเรา เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ ก็กดงานตัวที่6มาได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปรับของแล้วก็เดี๋ยวส่งงานที่6ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกินกันนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปรับของกันเลยครับ ตอนนี้ก็มารับงานตัวที่6ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอตัวไปส่งงานตัวที่6ก่อนนะครับ ก็งานที่6นี้ลูกค้าให้มาส่ง ที่สยามพารากอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาที่กินข้าวก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่หลังกินข้าวเสร็จนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ บ่ายโมง27 นาทีนะครับผมเราทำการกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิ่งงานกันต่อเลยนะครับผมตอนนี้ได้ยอด6งานนะครับผมค่ารอบได้อยู่ที่509 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรารอมาสรุปทีเดียวกันตอนเย็นนะครับว่าเราวิ่งตั้งแต่9โมง วันนี้ผมจะวิ่ง9โมงสักถึง1ทุ่มนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้กี่งานแล้วก็ได้ยอดเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเรามารอชมกันครับ ตอนนี้ก็ได้งานที่7มาแล้วนะครับผมหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปลุยงานกันต่อเลยนะครับผม เจอกันครับ ก็งานนี้ลูกค้าให้มาเอาของที่ชั้นบนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็ต้องทำการไปส่ง ที่จุดรับต่อไปอีกประมาณ19 กิโลนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ส่งงานที่7เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ บ่าย 2:18 นาที ตอนนี้เราก็กดได้งานที่8ของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปรับของกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มารับของเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันต่อเลยครับผม บ่าย 2:55 นาที ก็ส่งงานลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ
2,000 years later.
มา หลังจากที่ห่างหายกันไป ช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้กล้องของเราก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผมชาร์จแบตไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ 5:18 นาทีนะครับผมกับยอด 11 งานนะครับผมแล้วก็ค่ารอบได้มา 955 นะครับบวกอีก ทิป 50 บาทเมื่อเช้านี้ก็เป็น 1,005 บาทนะครับผม แต่ของเราจะวิ่ง 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับผมฉะนั้นก็ยังมีเวลาลุยต่อกันอีกยาวๆครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ 5:26 นาทีนะครับผมตอนนี้เราก็ได้งานตัวที่ 12 แล้วนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปรับงานก่อนนะครับผม ลุยกันครับ ตอนนี้ก็เข้ามารับของแล้วนะครับผม เราไปส่งลูกค้ากันต่อเลยครับลุย ตอนนี้ก็มาถึงจุดส่งของแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งของลูกค้ากันเลยครับ ก็ตอนนี้ส่งออเดอร์ที่ 12 ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้มา108 บาทนะครับผมหลังจากหักคอมมิชชั่นแล้วนะครับผมงานนี้ ตอนนี้เวลา 18:06 นาทีนะครับผม ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมงนะครับผมหวังว่าจะได้อีกสักหนึ่งงานหรือ2งานนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ 6:09 นาทีนะครับผมตอนนี้ก็กดงานตัวที่ 13 มาได้แล้วนะครับผมน่าจะเป็นงานสุดท้ายของเรานะครับผมเพราะว่างานนี้ส่งไกลนะครับผม ก็กว่าจะไปรับของไปส่งเสร็จก็น่าจะทุ่มนิดๆพอดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับของกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ เข้ามารับงานตัวสุดท้ายของเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปรอสรุปกันอีกทีนะครับผมว่าวันนี้เราได้กี่งานแล้วก็ได้ค่ารอบเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ก็ ส่งงานตัวสุดท้ายของวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ลืมถ่ายมาให้ดูนะพอดีว่าลูกค้าเขารีบนิดนึงนะครับผม งานตัวที่13นะตัวสุดท้ายของวันของเรานะ เดี๋ยวจะมาสรุปวันนี้นะครับผม1วันนะครับผมตั้งแต่9โมงนะครับผมถึง1ทุ่มนะ เราได้ไปทั้งหมด13งานนะครับผม13งานได้ค่ารอบมา1,147 บาทนะครับผมแล้วก็รวมทิปจากลูกค้า อีก50 บาทนะครับผม ก็จะเป็น 1,197 บาทนะครับผมสำหรับค่ารอบที่เราได้ในวันนี้นะครับผม โดยส่วนตัวผม รู้สึกว่า Lalamove ก็ ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับผมแต่ก็ยังมีบางงานนะครับผมที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มอยู่นะครับแต่เราก็พยายามกดผ่านนะครับผม แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับผมนะครับที่มาวิ่งเฉพาะช่วงที่แบบ งานประจำหยุดนะครับหรือว่า วิ่งในวันว่างๆวันอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับก็ตอบโจทย์ผมอยู่นะครับผมตรงนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผม หรือว่าดูแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ